ครับสวัสดีครับเทนเที่ยวไปทั่ว อี พี นี่วันนี้เลิกงามยามดีพฤหัสบดีที่ เก้า มิถุนาเราจะไปรับรถ KLX สองสามศูนย์ กับศูนย์ KAWASAKI โคราชครับ Mpc Chop ของมาลัยไปครับผม Mpc Chop Korat อันนี้รถข้างในมีให้เลือกมากมายใครสนใจก็มาเด้อครับ นี่น้องแบงค์ครับ อันนี้ผมเอาแบบนี้ นี่นู่นก็มีคนมาเอา นี่คันที่แบบที่เราจะเอา อันนี้พี่แกก็มาจัดตรงไปแต่นี่เลยรับรถรับรถวันเดียวกัน อืมนี่รถเราใส่กาดไปแต่ศูนย์
อะไรยากอยู่ โอ้ ไอ้ถึงเวลานี้เหรอฮะ เอาก่อนเลยนะ
เรามารับรถเราหลังจากโมแล้วก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปแจ้งรายละเอียดอีกทีว่า เปลี่ยนอะไรไปได้ครับวันนี้เราก็มาติดสติกเกอร์อยู่ร้าน ซี บี ซี ศูนย์บริการดูแลปกป้องสีรถยนต์ของเสี่ยมดเนาะครับนี่เราจะมาติดสติกเกอร์ KLX จะร้านเสี่ยมด เดี๋ยวเราก็จะมาทำการลอกสติกเกอร์ของเก่าออกก่อนเนาะนี่คาวา แล้วก็ KLX ตรงนี้อืมโดยช่างผู้ชำนาญงานครับเสี่ยมดแล้วก็ทีมงานนู่นกำลังคัดกันใหญ่นู่นของเขาดีจริงด้วยกับฟิล์มร้านเนี่ยผมแนะนำผมแนะนำเพราะว่าเขาเป็นหมู่กันครับผมก็ลองติดตามเพจเอาเด้อครับบางช่วงบางอันเขาก็จะมีโปรโมชั่นเสียแกใจดีครับมามีน้ำเย็นๆแจกกิน สติ๊กเกอร์เรา นี่บังโคลนหลังนี่ไม่ใช่นี่บังโคลนหนา อือ อ่า นี่ติดคู่กันอากาศ เค ที เอ็ม อันนี้ด้านข้าง นี่ก็ด้านข้าง อันนี้ติดกันหน้ากากหนา พี ไอ เอฟ สี่ห้าศูนย์ มาลุย นะครับช่างผู้ชำนาญงาน
มันเดินไปจับสายบ้านด้วย
นี่เอาเลย
เราเลยแบบไม่มีนี่ตัวอย่างเขาไม่ส่งมาให้ดูเลย เออ
บางคนนะ
อะไรทีนึงอัดมาทีนึงไงลง
ติดหน้ากาก โอ้สวยเว้ย ยอด <laughs> มีมีมาเสริมหน่อยกันได้ อืมสุดจัด ปลัดบอก ขนาดปลัดลาออกแกยังขับรถมาบอกว่าสุดจัด ว้าว
ครับชาได้กันไหนแล้วล่มเลยครับชา
ยืน อะไร ครับผมตอนนี้รถก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจ้งรายละเอียดว่า KLX สองสามศูนย์ คันนี้เป็นยังไงนะครับก็คือราคารถผมมัน หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับวางดาวไปประมาณ สามหมื่น แต่มันก็มีค่าส่วนลดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาครับก่อนตกแต่งนะครับผมก็มีแฮนด์เลนทอนแฮนด์อ้วนแฮนด์เท่ราคา สี่พันเก้าสิบ บาทนี่ เราก็มีตุ๊กตาแฮนด์อ้วนนี่ครับนี่ตุ๊กตาแฮนด์อ้วน นี่ ใส่ติดนี่เลยห้าร้อยบาท แล้วก็มีการ์ดแฮนด์เซต้าแท้นี่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็มีผักเท้าเซต้าแท้เหมือนกันครับนี่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนี่แล้วก็มีหน้ากากเป็น ซี อาร์ เอฟ นะครับเจ็ดร้อยสามสิบ บาทแล้วก็มีคันเกียร์เป็นของ KLX สามร้อย อาร์ ครับผมตรงรุ่นเลยครับพับได้แล้วก็มีชุดจำเป็น KLX นี่ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับมีตัวเดินเบา แล้วก็ชุดปลั๊กโลกแล้วก็บูทล้อหน้าหลังแล้วก็บูทคันเกียร์นี่ครับตัวเดินเบาสีอย่างว้ายแต่เดี๋ยวไปเลยแกเอ้ยนี่บูทคันเกียร์นี่ตัวนี้ถ้าไม่ใส่ก็พอสไตล์เขาป่าเอ็นดูรูอะไรมันก็จิตล่มมาเดี๋ยวมันที่ชดเข้าไปข้างในที่ชดเข้าไปข้างในจะเข้าใจไหมเลยเด้อชดเข้าไป มีพวกบูทล้อบูทล้อคนนี้ครับมูนี่แหละมันมันอยู่ในชุดเลยแล้วก็มีการ์ดแข้งเป็นอะคริลิกอย่างหนา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท นี่ เราก็ใส่ท่อนะครับนี่โปสกิตนี่มาเลยนี่ไล่มานี่ นี่ปีดเออนี่โปสกิตนี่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 ยี่ห้อเขานี่ ที หก หรือ ที หก อ่าเอาภาษาอังกฤษจังหน่อยราคา สี่พันเก้าร้อย บาทอ่ายางหน้าแล้วก็ยางหลัง เป็นดูโลนะครับยางนอกเนาะของเดิมมันมันเป็นกึ่งวิบากกึ่งถนนเรียบผมก็เลยเปลี่ยนอ่าราคาก็ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวหลอกยางนะตัวหลอกยางหลังห้าร้อยบาทนะหลังนะครับตัวปิดท้ายของ KLX สามร้อย อาร์ นะครับก็คือปิดหมดเลยตั้งแต่นี้ ปิดหมดเลยนะครับจะมีหูหูตัวจับตรงไฟเลี้ยวตรงนี้เกียร์ทิ้งใส่เป็นของสามร้อย อาร์ ครับสเตอร์หน้าสเตอร์หลังเปลี่ยนของเดิมสิบสี่ฟันเราก็มาใส่สิบสามฟันนะครับแต่ใส่โซ่เดิมก็ขยับสเตอร์หลังเพิ่มเป็นสี่สิบแปดฟันนี่ครับแล้วก็การ์ดเฟรม นี่ครับก็มาใส่เป็นของเทศจากศูนย์นะครับราคาหกร้อยห้าสิบ บาทสองฝั่งเลยสีดำนะครับผมแล้วก็มีตัวจับกระปุกเบรกหลัง นี่ตัวจับกระปุกน้ำมันเบรกหลังเนาะตัวจับการแฮนด์ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทของเซต้านี่เพื่อที่ความแข็งแรงในทนทานนี่ใส่นี่ครับสองฝั่งละเจ็ดร้อยห้าสิบขายึดหน้ากากสองร้อยมันอยู่ข้างในเนาะมองไม่เห็นตัวเหยียบเบรกหลังแต่งห้าร้อยห้าสิบ บาทนี่ ค่าแรงก็คิด หนึ่งพัน ค่าสติ๊กเกอร์จากน้องสติ๊กเกอร์นะครับ สองพันหกร้อย บาท สติ๊กเกอร์เคลือบอย่างดีครับผม นี่ มาตากล้องมา นี่ครับผมมามามา นี่ รวมทั้งหมดที่แต่งๆไปนะครับเศษๆเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่คิดนะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทอ่าผมมาติดฟิล์มกันรอยเพิ่มนะครับ มีไฟหนาแล้วก็มีเรือนไม้นี่ครับฟิล์มกันรอยใสดีครับแล้วก็มีโช้คหนา ซ้ายขวา นี่แล้วก็มีติดโครงตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็โครงตรงนี้หน่อยซ้ายขวาแล้วก็ เฟรมเฟรมหลังเนาะ นี่ครับกันรอยคือเราไม่ติดสติ๊กเกอร์นะครับเราติดฟิล์มกันรอย ได้รับการสนับสนุนจากนี่ครับ เสี่ยหมด ซี บี ซี โคราชเพื่อนผม ศูนย์ติดตั้งฟิล์มที่ดีที่สุดในโคราชแหละครับรู้จักรถในร้านอันนี้ก็รถลูกค้ามาติดอันนี้ก็รถลูกค้ามาติดครับ นู่นร้านเขา ยิ่งใหญ่อลังการใครจะมาติดก็มาติดด้วยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ก็โทรมาปรึกษาก็ได้มีโปรโมชั่นทุกๆเดือนหรือ โทรมาสอบถามเสี่ยหมดเพื่อนผมก็ได้ครับอันนี้แหละครับที่ผมเดี๋ยวรีวิวมาเพื่อเป็นแนวทางใครอยากทำแบบนี้หรืออะไรเงี้ยแต่เครื่องไม่ได้ไปทำไมนะครับเดี๋ยวทำประมาณนี้แค่ภายนอกก็ขอบคุณครับผม